สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรพรเจคำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสองเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาชมบ้านไทรกันค่ะ หมู่บ้านของเรานะคะมีทั้งหมด สี่ หมู่บ้านค่ะ และเด็กแรกเริ่มนะคะ จะมาเรียนที่นี่ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตบ้านไทรค่ะ และนี่นะคะคือลานบริเวณศูนย์บ้านไทรค่ะ เวลามีกิจกรรมก็มาจัดทำที่นี่ค่ะ เพราะว่าบริเวณกว้างค่ะ
ตำบลบ้านไทร ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทร หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านไทร อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับความอนุเคราะห์จากอาคารสถานที่จากองค์กรบริหารส่วนตำบลบ้านไทร วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำบลบ้านไทร มี สิบสอง หมู่บ้าน มีครัวเรือนทั้งหมด สองพันเก้าสิบเก้า ครัวเรือน ประชากร หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน แยกเป็นชาย ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คน หญิง ห้าพันเก้าสิบเจ็ด คน ศูนย์การเรียนชุมชน หนึ่ง แห่ง การปกครองตำบลบ้านไทร นายบูรณ์ ศรีประโคน เป็นกำนันตำบลบ้านไทร นายโอภาส ปุยติ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทร มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งปัจจุบันตำบลบ้านไทรแบ่งการปกครองออกเป็น สิบสอง หมู่บ้านค่ะ ที่ตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทรตั้งอยู่ที่ สองเก้าศูนย์ หมู่ที่สี่ ถนนบุรีรัมย์ ประโคนชัย ตำบลบ้านไทร อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ห่างจากอำเภอประโคนชัยประมาณ แปด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอประโคนชัย สิบสี่ กิโลเมตร เนื้อที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทรมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ แปดสิบสาม ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทร มีพื้นที่ทั่วไปเหมาะแก่การทำเกษตรกรรม ไม่มีแม่น้ำที่สำคัญไหลผ่าน มีน้ำคลองสายเล็กๆ มีน้ำเฉพาะในฤดูฝน ในฤดูแล้งน้ำจะแห้งหมด ราษฎรในพื้นที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเป็นจำนวนมากค่ะ
และนี่นะคะคือโรงเรียนวัดบ้านไทรนะคะ จะมีนักเรียนนะคะ มาเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ นี่นะคะคือวัดบ้านไทรค่ะ ไปชมกันค่ะ จะมีห้องน้ำให้นะคะ